ในตอนนี้ทัศนียภาพเบื้องหน้าดูน่าหดหู่เป็นอย่างมาก รถที่จอดตายตามถนนมีควันลอยพวยพุ่งออกมาพร้อมกับศพนอนเรียงรายตามทาง พื้นถนนถูกปกคลุมเต็มไปด้วยเลือด โชคดีที่ชูฮันเป็นคนแรกที่หลบหนีออกมาได้ ถนนในตอนนี้จึงยังโล่งไร้สิ่งกีดขวางแม้ว่าจะมีหลายครั้งที่เขาถูกไล่ลาโดยกลุ่มซอมบี้ หากแต่เขาก็สามารถจัดการกับพวกมันได้โดยไม่ได้ทำให้ความเร็วของเขาลดลงเลย ชูฮันจ้องไปที่แผงควบคุมขมวดคิ้วทันทีเมื่อเห็นเข็มวัดปริมาณเชื้อเพลิงชี้ว่าน้ำมันกำลังจะหมด ปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนกันนะ ในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเขาได้ลืมผังเมืองหมิงชิวไปหมดแล้ว เขาเลยตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าตรงไปตามทางหลวง เพราะโดยปกติแล้วมันมักจะมีปั๊มน้ำมันหลายปั๊มตั้งอยู่ตามทาง ชูฮันวางเท้าลงบนคันเร่งความรู้สึกไม่อยากอดทนรออีกต่อไปตีขึ้นมาภายในตัวเขา เวลาไม่พอเป็นเรื่องที่เขากังวลมากที่สุด ชูฮันพบปั๊มน้ำมันตั้งอยู่ห่างออกไปไม่ถึง 5 กิโลเมตร เขาหรี่ตาลงเล็กน้อยเมื่อสังเกตเห็นว่าร้านค้าปิด ส่วนใหญ่ร้านค้าประเภทนี้มักเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเห็นได้ชัดว่านี่คือการกระทำของคนอื่น ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันมีร้านอินเทอร์เน็ตตั้งอยู่ซึ่งมีกลุ่มซอมบี้รวมกลุ่มกันอยู่รอบๆซากศพ ด้วยผลจากฟันแหลมคมและกรงเล็บของซอมบี้ ร่างนั้นจึงไม่เหลือแม้แต่เค้าโครงของมนุษย์อีกต่อไป พวกมันเพลิดเพลินกับการฉีกกินร่างและอวัยวะของมนุษย์อย่างเอร็ดอร่อย บางครั้งเลือดสดสีแดงก็กระจายออกมาจากซากศพ ทำให้เหล่าซอมบี้รีบพุ่งเข้าไปล้อมรอบ ก้มลงเลียเลือดที่ไหลกระเซ็นตามพื้นถนน เสียงยานพาหนะของชูฮันทำให้ซอมบี้ที่หิวโหยได้พบกับเป้าหมายใหม่ พวกมันมุ่งหน้ามาทางรถทันที ความจริงแล้วฝูงซอมบี้อาจดูน่ากลัวมากสำหรับผู้อื่นที่พบเห็น พวกมันคำรามด้วยความตื่นเต้นขณะวิ่งมาทางเขา เศษเนื้อและเศษกระดูกที่ติดอยู่ในระหว่างเขี้ยว ชูฮันสามารถมองเห็นถึงรอยย่นบิดเบี้ยวบนใบหน้าสกปรกของพวกมันจากระยะนี้ ตาสีขาวของพวกมันเต็มไปด้วยความป่าเถื่อนขณะมุ่งตรงมา ชูฮันยังคงไม่แสดงออกถึงความกลัวใดๆขณะหมุนรถกลับไปปะทะกับกลุ่มซอมบี้ พร้อมเร่งความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆชนเหล่าซอมบี้จนปลิวกระเจิง ดอกจันปัง ปังปัง ดอกจัน มีผู้รอดชีวิต4คนหลบอยู่ในร้านและทุกคนกลัวเกินกว่าจะพยายามมองหาแหล่งที่มาของเสียงที่เกิดขึ้น ออฟโรดพันลุยขนาดใหญ่วิ่งทับเหล่าซอมบี้ทำให้เศษเนื้อสีดำเปรอะเปื้อนเต็มตัวรถ ซอมบี้ตัวแล้วตัวเล่าถูกบดขยี้เพิ่มขึ้นจนเหลือเพียงซอมบี้ผิวขาวซีดตัวเดียวบนถนน มันไม่รู้สึกถึงความกลัวหรือเจ็บปวดใดๆถึงแม้พวกมันหลายตัวจะได้รับบาดเจ็บรุนแรง หากมันยังคงพยายามที่จะวิ่งเข้าหาตัวรถ บางตัวที่แขนหักยังคงลากตัวมันเดินคลานมาทาง G55 ก่อให้เกิดรอยเลือดเป็นทางตามทางเดิน พอจะเข้าใจได้ว่าสี่คนนั้นที่หลบอยู่ในปั๊มน้ำมันคงจะตกใจอยู่ไม่น้อยกับภาพที่เห็น เพราะใครเล่าจะมีความกล้าที่จะสู้กับกลุ่มซอมบี้ด้วยรถ ในเมื่อโลกาวินาศเพิ่งจะเกิดขึ้นเพียงเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วนี้เอง โชคดีที่ G55 เป็นรถที่มีคุณภาพสูง ซอมบี้ส่วนใหญ่จึงมีสอถาพอบูบี้แหลกเหลวอันเป็นผลมาจากการกระแทกกับตัวรถ นั่นใคร เสียงพึมพำจากชายวัยกลางคนที่มีหัวล้าน เขาคือฟานเว่ยพนักงานของปั๊มน้ำมันแห่งนี้ อีกสองคนเป็นคู่รักวัยรุ่นอายุราว 20 ปีชื่อว่า จางจือหวีและเด็กสาวที่แต่งหน้าจัดราวกับวัยรุ่นตอนปลายชื่อว่ากูเสี่ยวตง คนสุดท้ายเป็นเด็กผู้ชายตัวอ้วนที่หนักประมาณ 80 กิโลกรัม เด็กอ้วนกำลังกุมศีรษะของเขาพร้อมกับหมอบลงกับพื้น เนื้อตัวสั่นเทาพลางร้องไห้ออกมาทุกครั้งที่ได้ยินเสียงคำรามของซอมบี้ แม่งเอ้ย จางจือหวีสบถด้วยความโกรธ เมื่อวานนี้ขณะเขากำลังเที่ยวเล่นอยู่กับกูเสี่ยงตรงในร้านคาเฟ่ฝั่งตรงข้าม ช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นพวกเขาเดินข้ามฝั่งมายังปั๊มน้ำมันแห่งนี้เพื่อมาหาอาหารกิน แต่พวกเขาก็ได้สลบไปขณะกำลังกินอาหารกันอยู่ หลังจากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาสู่โลกที่เปลี่ยนไปพร้อมกับติดอยู่ที่นี้กับคนอื่นอีก3คน ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะรอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัย เนื่องจากมนุษย์ทั้งหลายได้กลายร่างเป็นปีศาจไปแล้ว จางจือหวีเริ่มรู้สึกถึงความหวังเมื่อเขาได้เห็น G55 วิ่งเข้ามาพุ่งชนเหล่าซอมบี้กระจัดกระจายราวคล้ายกับลูกพินโบลิ่ง คนคนนั้นต้องมีความดุร้ายและทักษะในการขับรถอย่างดี เขาอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถพาพวกเขาออกไปจากที่นี้ได้ เขาหันกลับไปหาฟานเว่ยพลางถาม คุณมีรถไหม ฉันคิดว่านี่น่าจะเป็นโอกาสที่ดี ผู้ชายคนนี้ดูบ้าคลั่งและกล้าหาญ ทำไมเราไม่หนีไปกับเขาละ หญิงสาวที่แต่งหน้าจัดส่ายหัวปฏิเสธ ไม่ฉันจะไม่ออกไปจากที่ที่มีอาหารและน้ำ เธอสามารถอยู่ที่นี่ได้ถ้าเธอต้องการ ฉันจะไม่บังคับให้เธอไป จางจือหวีกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวความปรารถนาที่จะออกไปจากที่นี้ของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อตระหนักได้ว่ามีผู้นำที่แข็งแกร่งที่เขาสามารถเดินรอยตามได้อยู่ มันเป็นจุดสิ้นสุดของโลก โลกทั้งโลกตกอยู่ในความวุ่นวาย โทรศัพท์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่มีค่าไม่ต่างจากเศษโลหะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่มีทหารรักษาการในเมืองหมิงชิว และเขาเองก็ไม่มีความคิดที่จะอยู่ในที่ที่อันตรายเช่นนี้ต่อไป ทำไมคุณคิดจะทิ้งฉันไปง่ายๆแบบนี้ กูเสี่ยวตงถามตาละห้อย คุณไม่รักฉันเหรอ ดวงตาของจางจือหวีเปล่งประกาย เรากำลังอยู่ท่ามกลางโลกาวินาศ ความรักไม่มีความหมายอะไรทั้งนั้น เขากล่าวพลางโบกมือ ทุกคนต้องปกป้องตัวเอง จากนั้นเขาก็ชี้ไปที่เด็กผู้ชายอ้วนซึ่งกำลังร้องไห้อยู่ในมุม เธอควรอยู่ที่นี่กับไอ้ขยะนี้ เก็บไว้พูดที่หลังเถอะ ฟานเว่ยขัดวางมือลงบนไหล่ของจางจือหวี ฉันมีรถและผู้ชายคนนั้นน่าจะมาที่นี้เพราะต้องการเติมน้ำมัน เราค่อยถามเขาเมื่อเขามาถึงแล้วกัน ได้ จางจือหวียอมผ่อนปรนลงหันหน้าหนีแฟนของเขา ไปกันเถอะคุณไปเคลื่อนย้ายอาหารส่วนฉันจะไปคุยกับผู้ชายคนนั้นเอง ชูฮันพยายามบังคับให้รถวิ่งไปตามถนนพร้อมกับชนเหล่าซอมบี้ที่อยู่ตรงหน้าร้านอินเทอร์เน็ต เขาขับรถไปจนถึงปั๊มน้ำมันที่ซึ่งไม่มีซอมบี้เหลืออยู่อีกจอดรถข้างถังน้ำมันเขายังคงถือขวานไว้ในมือขณะลงมาจาก G55 กวาดสายตามองอย่างเฝ้าระวังขณะเติมน้ำมัน จางจือหวีเปิดประตูร้านขายของออกเมื่อไม่มีซอมบี้เหลืออยู่ภายนอกแล้วรีบวิ่งไปหาชูฮัน สวัสดีฉันชื่อจางจือหวีคุณกำลังจะไปที่ไหนเหรอ เรามาสร้างทีมกันไหม มันน่าจะปลอดภัยกว่าเรามีรถของเราเองนะ จางจือหวีพูดอย่างรัวเร็วมันเร็วมากจนเขาพูดจบพร้อมๆกับที่วิ่งมาถึงตัวชูฮัน จางจือหวี เขาเงยหน้าขึ้นพลางคิดว่าชื่อนี้ฟังดูคุ้นๆ ชูฮันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามีคนกำลังวิ่งมาทางเขา แต่เขาไม่ได้สนใจเพราะเสียงฝีเท้านั้นสเปะสปะและอ่อนแอไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะโจมตีเขาหรืออะไร ความคิดของเขายังคงเป็นของคนที่อาศัยอยู่กับโลกาวินาศตลอด10 ปีที่ผ่านมา เขาจึงไม่เชื่ออะไรใครง่ายๆ มีคนมากมายหลายคนที่ผลักคนรักของพวกเขาออกมาเผชิญหน้ากับซอมบี้แทน เพื่อเอาตัวรอดผู้คนจะขาดซึ่งเหตุผลและจริยธรรมทันทีเมื่อปรารถจะมีชีวิตรอด ตอนที่ชูฮันเงยหน้าขึ้นมาและใบหน้านั้นได้เข้าสู่ระยะสายตาของจางจือหวี จางจือหวีตะลึงงันพลางชะงักชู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 ฮัน ชูฮันมองมาและเติมน้ำมันต่อไปเมื่อมั่นใจแล้วว่าชายผู้นี้ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อเขา จางจือหวียังคงชอคอและมองมาที่ชูฮันอย่างตกใจ เขาจ้องไปที่ขวานในมือชูฮันและเห็นเลือดข้นดำติดอยู่ เกิดอะไรขึ้นกับคุณ เขาไม่คิดเลยว่าคนที่เขาคิดว่าอาจจะเป็นตำรวจหรือกองกำลังพิเศษแท้จริงแล้วกลับกลายเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยของเขาเอง นี่เป็นไปได้อย่างไร ชูฮัน ทันใดนั้นกูเสี่ยวตงก็วิ่งออกมาพลางตะโกน ชูฮัน ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ หุบปาก ชูฮันตวาดลั่นด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรง จ้องไปทางกูเสี่ยวตงอย่างเกรี้ยวกราด ซอมบี้มีความสามารถในการได้ยินสูง เธอกล้าตะโกนออกมาดังแบบนี้ได้ยังไง หลังจากถูกตวาดใส่พร้อมกับแววตาโหมเหี้ยมของชูฮัน กูเสี่ยวตงยืนนิ่งงันไร้คำพูด ชูฮัน กล้าดียังไงพูดกับฉันแบบนี้ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเหรอ กูเสี่ยวตงตะโกนคลั่งอย่างเสียงดัง เนื่องจากเธอไม่เคยได้รับการปฏิบัติเช่นนี้มาก่อน เสียงของกูเสี่ยวตงดังมาก เธอตะโกนกรีดร้องอย่างสุดเสียง เหมือนว่าเธอพยายามระบายความโกรธด้วยวิธีนี้ ทันใดนั้นชูฮันเงยหน้าขึ้นความบ้าคลั่งและจิตสังหารพวยพุ่งอย่างถึงขีดสุดในดวงตาของเขา เขาได้ฆ่าเหล่าซอมบี้และเติมน้ำมันด้วยความระมัดระวัง แต่ผู้หญิงคนนี้กลับตะโกนไปมาด้วยเสียงดังแบบนี้ เธอต้องการที่จะล่อซอมบี้มาที่นี่หรือไงกัน ขณะที่หญิงสาวยังคงแสดงความโกรธของเธอต่อไป พยายามให้ชูฮันรู้สึกถึงอารมณ์ของเธอ ทันใดนั้นอยู่ดีๆท่าทางของเธอก็เปลี่ยนไป ใบหน้าพลันกลายเป็นขาวซีด อายอยอ เสียงกรีดร้องของเธอดังสนั่นไปทั่ว เสียงนั้นแหลมคมจนเหมือนจะสามารถทำให้แก้วแตกได้ เสียงคำราม ซอมบี้สองตัวอยู่ห่างออกไป10 เมตร ลากเท้าแข็งทื่อของพวกมันเดินมา พร้อมคำรามอย่างตื่นเต้นมือสีดำที่เต็มไปด้วยเลือดโบกไปมาในอากาศ พวกมันมาหลังจากได้ยินเสียงของหญิงสาว พวกมันเริ่มเร่งความเร็วขึ้นมุ่งตรงมาทางพวกเขา ซอมบี้ ซอมบี้ จางจือหวีกลัวจนตัวแข็งและล้มลงไปกองอยู่กับพื้น อายอยอ เสียงกรีดร้องของเด็กสาวยังคงดังขึ้นไม่หยุด จิตสังหารในดวงตาของชูฮันเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดในขณะนั้น เขาหมุนตัวกลับมาอย่างรวดเร็วและเตะกูเสี่ยวตงโดยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กูเสี่ยวตงโดนเตะกระเด็นออกไปไกล จากนั้นชูฮันหันมาพูดกับจางจือหวี ดูแลเธอและปิดปากเธอไว้ ฆ่าเธอได้เลยหากเธอยังตะโกนไม่หยุด การคนฆ่าเป็นเรื่องปกติสำหรับชูฮัน เขาไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดเพราะมันจะมีซอมบี้อีกมากมายตามมาเท่าหากเธอยังไม่หยุดแหกปาก ชูฮันหยิบขวานขึ้นมาไม่สนใจจางจือหวีและกูเสี่ยวตงอีก เขาจัดการซอมบี้สองตัวแรกที่เข้ามาใกล้ ในมือข้างซ้ายของเขายังคงถือหัวจ่ายน้ำมันอยู่ ซอมบี้สองตัวนั้นขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนกระทั่งห่างออกไปไม่ถึง2 เมตร มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยออกมาจากตัวพวกมัน พวกมันเปิดปากขึ้นทำให้เห็นชิ้นเนื้อสดๆของคนคาอยู่ในปากพวกมัน จางจือหวีกลัวจนขี้หดตดหายมือของเขาสั่นเทาไปด้วยความกลัวพร้อมกับพูดขึ้นด้วยเสียงสั่นๆ ซอมบี้มีซอมบี้อยู่ที่นี้ จางจือหวีคิดว่าชูฮันต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆเขายังคงยืนเติมน้ำมันต่อไปทั้งๆที่มีซอมบี้ยืนห่างออกไปไม่กี่เมตรได้อย่างไร ในที่สุดกูเสี่ยวตงก็รู้สึกขึ้นตัวหลังจากที่โดนเตะ เธอเริ่มกรีดร้องขึ้นอีกครั้งขณะวิ่งไปยังร้านค้าและปิดล็อกประตู จางจือหวีรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้จับกูเสี่ยวตงไว้ดีๆ เพราะเพียงแค่เขาหันหน้าไปอีกทาง เธอก็ทิ้งพวกเขาไว้ให้ตายด้วยน้ำมือของซอมบี้